สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมคือผมเนี่ยได้รหัส วี สาม มาแล้วคุณผู้ชม Yoru วี สาม เองนะครับวันนี้ผมจะลองเอา Yoru วี สาม มาตบทุกดาบในเกมนะครับผมที่โหดที่สุดนะจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์คลิปนี้ขอ สองพัน ไลค์เพราะว่ากูจ่ายนะครับผู้ชมไปซื้อรหัสนี้มานะครับผมพูดเล่นไปเช่าเขามานะฮะโอเคถ้าเกิดวิวดีนะพี่จะไปจ้างอีกพี่จะไปเอาอีกอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เยอะๆด้วยโอเคไหมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go เฮ้ยมันก็นานหลายปีแล้วที่เราเนี่ยจับดาบสามดาบมาประมาณพันล้านปีก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ได้รู้ว่าเราเนี่ยได้สิ่งสิ่งนี้มาจริงๆโอ้ยมันค่อนข้างจะยากนะกว่าจะได้มาข้าเนี่ยไป พี พี มาโคตรเยอะบอกเลยตบแอดมินยับยับจนได้สามดาบนี้มาครองรหัสนี้ไม่ใช่รหัสผมครับแต่กูพูดเหมือนรหัสตัวเองเลยเป็นไงนูเปอร์เปิดคลิปมาดีไหมเพื่อน <laughs> เฉยเล่าซะยาวเลย
ของจริงของจริง
เราสยาวเลยไม่ใช่รหัสผมนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับผม KINGNONKD กับรหัสแอดมินโยรูและอยู่กับนูเปอร์เหมือนเดิมซึ่งในวันนี้เราจะมาทดลองกันนะครับผมคือผมเนี่ยเจ้าดาบนะครับโยรูเนี่ยเวียดกับทุกดาบเลยที่มันเฟี้ยวๆโหดและคือนูเปอร์จะใช้ผลทราย combo ด้วยซึ่งตัวผมเองก็แค่ใช้ผลพาแล้วก็ triple อะไรนะ triple Dark Blade แค่นี้นะบอกเลยนะครับผมรหัสนี้ผมเช่ามาถ้าเกิดเรตติ้งดีเนี่ยผมจะไปเช่าอีกนะครับผู้ชมก็กดไลค์ครบ สองพัน ไลค์ขึ้นไปกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยอย่าลืมนะครับผมโอเคไหมเพราะกูเนี่ยเสียตังค์ไปเยอะมากเข้าใจกูด้วยคุณผู้ชมเอาล่ะป้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ let's go เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวก่อนแล้วกันนูเปอร์มาอยู่ตรงนี้ก่อนเร็วๆเพื่อน
เออหนูทดลอง
ไม่ใช่หนูทุกรอบอ่านี่ครับสองสองอ่าสองพันนะคุณผู้ชม
อู้
สองพัน damage นะถือว่าแรงมากๆสอง
ไม่ใช่สามเหรอ อ๋อเดี๋ยวเออใช่
เนี่ยเห็นไหมสองเนาะใช่ไหมคือตอนนั้นผมเห็นเป็นเลขสามนะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะนูเปอร์ไม่เข้าใจเลยจริงๆใส่แล้วอืมใส่แล้วนะ
ของแต่งหรือเปล่าเอ็งใส่ของแต่งหรือเปล่า เออว่ะ
มันแต่ก็ตีเนี่ยได้แค่เนี้ยลองใช้ผ้าคลุมดูไหม
พ่อคุมไปพ่อคุม
หนวดดำอ่ะ
พ่อคุมโดนลำบัวผลไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอกูกูมั่ว
<laughs>
โง่
แว่นนั่นแหละ
โชว์โง่เนี่ยอ่าแว่นนะถูกแล้วเนาะแต่ว่าไม่รู้นะครับเป็นบั๊กหรืออ่ะมึงมาอยู่รอบดิลองฟันธรรมดาดูสิ
ใส่ฮาคิได้ปะเอ้ยเพลง
เนี่ยมันมันก็ประมาณเนี้ยสองพันกว่าเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลอง
ฟันธรรมดามันฟันไม่เข้าไง
skill Z ดูนะฮะบึ๊บครึ่งหลอด
คอขาดอู้
แล้วก็ คิว เอ็กซ์ นะครับขอ
ตายแน่
จูนใกล้ๆหน่อยละกันนะขอจูนตรงตูดละกันหันตูดมาดีๆเด็กดื้อต้องโดนอะไรตบตูดหนึ่งทีครับโอ้โหไม่ตายสามพัน
<laughs> ไม่ตาย
damage นะครับถือว่าแรงเลยแล้วก็อันนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าๆประมาณนี้
<laughs> บูลลี่
ได้ค่ะได้ค่าหัวมาแล้วได้ค่าหัวมาแล้ว
บูลลี่ บูลลี่
จริงๆเนี่ยค่าหัวเขาเยอะนะครับผมแต่ว่าผมเอาไปเสียเพราะว่าไปทำคลิปกับน้องเขานะครับมาเนาะก็เขาเจ้าของรหัสนี้เขาไม่ได้ว่านะครับเพราะว่าเขาว่าไปทำอะไรได้นะครับผมแต่ว่าอย่าเสียเยอะอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสับคิวก็ถือว่าโหดมากๆสำหรับ triple อ่า triple Dark Blade นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยดีไซน์สวยมากๆนะครับเหมือนโยรุธรรมดาเลยนะครับแต่ว่ามันเนี่ยจะมีตรงนี้ครับภาพตรงนี้ก็คือว่าไม่ใช่ผิดพลาดหรอกนะครับก็คือเป็นสีเขียวข้างนอกเนาะแล้วก็เป็นเป็นสีขาวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆนะโผล่เข้ามาเนี่ยมันก็คือเป็นสีขาวนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมเป็นสีขาวนะขาวดำนะครับผมอ่าก็เหมือนเราทำขาวดำแล้ว
เอ่ออันนี้อยากจะลองอันนี้เหมือนกันนะแบบถ้ากลับไปเปลี่ยนตรงนู้นมันจะกลับเป็นสีเขียวไหม
เออลองดูไหม
ไปดิลองไปดูดิ
เออเดี๋ยวเราลองไปมั่วๆเลยแล้วก็ทำให้รหัสเขาพังเลยแล้วกันนะโนนุบนะ
<laughs>
<laughs> กูกูอยากให้เจ้าของรหัสมาดูมากนะครับอ่ะแล้วก็ฝากช่องเขาหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเขาบ่นผมอีก <laughs> นุบกูโดนบ่นบอกว่าทำไมภาพไม่ชัดเลยอะพี่เกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวขึ้นช่องเขาให้หน่อยละกันนะครับไปติดตามเขาได้ก็ทำเขาก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสามดาบโยรูอยู่นะครับโอเคครับผมนี่แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเราก็จะมาคุยกับเจ้าเจ้าตัวด้วยนะครับว่าเฮ้ยกว่าจะได้มันยากขนาดไหนนะครับจะตรงที่ผมเล่าหรือเปล่ามาตรงไหนนะนุบ
ไม่ยากไม่ยากครับเกาะคอเขาหยอกหยอกหยอก
ไม่อยากเขาขอขอเขาแม่ง
อันนี้นี่นี่นี่
อันนี้มึงคิดแล้วอันนี้มึงคิดแล้วตรงไหน
ใช่ป่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ตรงตรงขาวๆอ่ะ
ตรงไหนอะ
ตัวขาวๆอ่ะอยู่ไหน
อ๋อนี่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 อยู่ข้างหลังนี่นี่นี่หลังนี่นี่นี่เพื่อนนี่เรามาดูนะครับตอนแรกเราก็เดี๋ยวเราค่อยมา พี พี อะไรอย่างงี้นะผมจะลองดูนะครับเฮ้ยไม่เปลี่ยนเว้ยไม่เปลี่ยน
ไม่ได้เหรอ แต่ว่าเคยเห็นใน
เฮ้ยไปหน่อยไปหน่อย
YouTube ว่ามันมีสีเขียวอยู่นะ
ไปหน่อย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 ใช่เหรอขอดูอีกรอบดิไม่รู้นะคุณเนี่ยมันไม่ไม่เปลี่ยนเว้ยนุ๊บ
ใช่ แต่ว่าใน YouTube เห็นมันมีสีเขียว
ไม่รู้นะคุณผู้ชมผมน่าเปลี่ยนผิดไม่รู้นะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาพี
โอเค
พี ดีกว่านะครับผม let's go เอาล่ะคุณผู้ชมครับครั้งแรกนะครับผมโยรูสามอันเวียดกับดาบเลยนะ
โพวีสอง
โพ วี สอง นะครับผมมาลุยเลยครับผม let's go motherfucking dudy มาดิดูดี้มามาดิเอาหน่อยละกันเอาหน่อยละกันข้อนี้นะครับ <laughs> มึงจะตายแล้วเพื่อน นุบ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 กูจะบอกอะไรให้นะ
ฮะ
มึงคิดไม่ถึงหรอก <laughs> ดาบนี้มันโหดเพื่อน
ดอกมันไกลต้องเล่นบนฟ้า
นี่ไง <laughs> ฉลาดนี้เฮ้ยทำไมกู
<laughs> ธรรมดา
มาดีขอบคุณมากที่ยกขึ้นนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวบักบักบักนี่ไงหนูทำเป็นเล่นไปน่ะนี่ไปแล้วไปไททันหน่อยละกันไททันหน่อยละกัน
พูดมาก
<laughs> มึงโดนไททันไล่ฆ่าแน่ๆเลยนูบจะ combo ไงกูก็ไม่ตายกูบอกแล้วแค่กูแปลงร่างนะมึงตายแน่ๆเลยนูบกูบอกให้นี่ไงแต่ดูมันนี่คุณผู้ชมเฮ้ยโพแม่งเกียนกับแล้วดูผลทรายคุณผู้ชมครับเฮ้ยหรือว่าผลนี้แม่งแก้ทางได้จริงๆวะนูบผลทรายน่ะโอ้ยากนะครับเพราะว่าเวลาอุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะทำไมเลือดมึงเป็นอย่างนั้นนะเพื่อน
โอ้ยแปลงร่างอะมันแรงดี
เอ้าเอ็งเอ็งตายแล้วเหรอ
ยังอยู่บนฟ้า
อ๋อ นี่ <laughs> นุบตายซะโอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายอีกเหรอ
ไม่อะหนังเหนียวหนังเหนียวเกิน
ยังไม่ตายอีกเหรอ <laughs> ผมจะเอามันนะก็น่าจะประมาณกี่ดาบอะเพื่อนกี่เล่มมาหมดหมดเลย
อ่าเองจะเอาดาบอะไรบ้าง
เยอะอยู่นะ ทุกอันเลยที่แบบโหดอะเฟี้ยวๆอันตัวแบบเป้งๆมาเลยนะครับก็จะเอาดาบแค่แบบตีบอสแล้วคือโหดอะไรเงี้ยจะเอามานะครับนูเปอร์ไม่ต้องเล่นข้างบนได้ไหมเล่นแบบจังๆจังๆดูอะว่าดาบเราไหวอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างงี้เราไม่เน้น พี พี จริงๆเราคือใช้ดาบไงนี่ไง เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นป่ะดาบเราแรงนะคือดาบเราแรงเลยแหละนะครับผมแต่นุ๊กเพิ่สู้ไม่ไหวแน่ๆนี่ไง
จะใครมันสู้ได้ว่าตัวเบลอ
นี่ไงอ่ะเล็กๆก็ได้มาดิ
ตายแล้วเนี่ย
ตายนะเขาบอกเลยตายนะ ตายนะบิว easy นะครับดาบแรกโพ วี หนึ่งโพ วี สอง เวทกับสามดาบก็แตกนะครับคุณผู้ชม โยรุมาแล้วครับผมเอา
เคียวมาเคียว
เคียวเหรอเคียวนะเคียวใหม่ใช่ไหม
ใช่
เคียวใหม่นะครับเวทกับสามดาบนะครับผมเดี๋ยวมึงเอาโยรูมาด้วยเอ้ยโยรูปิดท้ายดีกว่าคุณผู้ชมมา
ใช่
มาคุณผู้ชมมาเอาเลยละกันนะครับเคียวนะครับผม vs กับเคียวฮาโลวีนนะครับ vs กับสามดาบนะครับโอเคลุยเลยละกันผมจะไม่ใช้ผลละกันนี่สดๆเลยครับสดๆเลยโอ้โห
โอ้โหอย่างแรงอ่ะ
แล้วเวลตันนะนูเปอร์เวลตันนะครับอันนี้ใช่ไหมนูเปอร์
ใช่
เวลตันนะฮะเด็กๆคือตึงเกินอ่ะนี่ก็คือแบบคือแบบโกงเกินไปหรือเปล่าพี่ชายอ่ะโอ้ยผมไม่เก่งนะครับ พี พี ต้องขออภัยทุกคนด้วยถ้าเกิดว่าดูแล้วขัดหูขัดตาใครนะครับผมขัดหำใครก็แล้วแต่นะขออภัยจริงๆนี่ไงมาดิมาดิมาดิ นี่ไงพวกก่อนแอเข้าใจปะผมก็เล่าเรื่องไปแล้วนะครับผมกว่าผมจะได้ไอโยรูสามอันนี้มามันยากเย็นมากๆนะครับผมต้องไป พี พี คนนั้นคนนี้จนกว่าจะได้นะนี่ก็ดูดิ
ใช่
มึงก็ตัดบทเกินโอ้โห นี่ไงโดนไหม
ไม่โดน
โดนสักหน่อยก็ได้เพื่อนโย โย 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 ตายนะดูตายนะดูดูตายนะเพื่อนดูตายนะเพื่อนดูตายนะเพื่อน กูบอกเลยดูเอามาสาดมึงแล้วแหละตายเนี่ย
เรียบร้อยเนี่ยอู้โอ้ย
เรียบร้อยโอ้ นิดเดียวคุณผู้ชมนิดเดียว ดีนี่นี่โอ้ระเบิดไหมนะนี่ไงโอ้ลุกได้งั้นเหรอนี่ไงโอ้แม่งเอ้ยปิงนะคุณผู้ชมปิงนะอันนี้ปิงอยู่เนี่ยเห็นปะตาย
มันแรงเกิน
กี
หัวเราะโหดร้ายเดี๋ยว
นี่นะครับเคียวกับอาโยรูวีสามก็เรียบร้อยนะครับผม easy ง่ายๆ โอเคครับอันนี้ก็ชูชิตะใช่ไหม
ใช่
ชูชิตะมันชื่อดาบอะไรของของจริงๆ
ฮาบาคิริ
อาบาคิริอ่ะไม่รู้ชูชิตะนะครับเป็นยังไงโชว์ skill หน่อยสิ
เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อดาบของนี่ไง
โอ้โหแรงเลยโดนฟันทีเดียว
สองทีสองที double two ไปดิตายแม่งมัน delay เว้ยมันขัดใจตรงนี้แหละคุณผู้ชมเนี่ยว่าผมฟันสดได้เลยนะแต่ก็อยากเข้าโง่แบบผมนะครับ <laughs> จริงนี่ไงก็มาดีก็มาดียืนอะไรอ่ะยืนจิ้มอะไรอ่ะครับงงยืนจิ้มอะไรครับงงคุณโอ้โหนี่ไงนี่ไงฟันสดอะครับน้องๆฟันสดนะครับน้องๆแต่ครับ
โอ้ ยมันเข้าเกมไม่ได้หรอ skill มันไกลเกิน
ดาบโอเด้งใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ใช่ดาบโอเด้ง
ครับทูชิตะสีอะไรสีสีแดงวะเออสีขาววะมัวแล้วกู
เอ่อทูชิตะ
สีม่วง
ดาบใช่ปอกดาบจะเป็นสีขาวเอ็นมาปอกดาบมันจะเป็นสีม่วง
อ๋อ โอเคอันนี้ก็ชูชิตะนะครับเรียบร้อยแล้ว easy ง่ายๆหนึ่งนาทีจบ ฮัลโหลอันนี้ก็คือดาบอะไรอ่ะ
ดาบอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะของไอ้นั่นอะ
โดนหน่อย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 
ลิงโกคุอะ
ดาบเรนโงคุนะครับก็เป็นดาบสีแดงนะครับของเรนโงคุนั่นแหละนะครับผมมาดูเลย
ลืม skill แล้วเนี่ย
บู คือโกงครับน้องๆคือเกินไปหรือเปล่ามันโหดอยู่แล้วคุณผู้ชมจริงๆคือผมยังยังแบบถ้าใครได้ครอบครองนี่มันสมควรแล้วแหละนะครับมีแค่ไม่กี่คนที่ได้ครอบครองเนาะดาบอันเนี้ยก็คือมันโหดเกินไปอะครับ
อื้อหือ
น่ะ แรงมากคือแรงเวอร์อะมาเลยนะคุณผู้ชมดูดิ
<laughs> ฟันสดก็ยังแรงอ่ะ
ฟันสดอะ ฟันสดอ่ะอันนี้คือนูเปอร์เขาก็เล่น พี วี พี นะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยผมฟันโง่ๆเลยนะคุณผู้ชมเห็นปะแค่หลบ skill ฝั่งต่อสู้แล้วก็แบบ skill X ไงเห็นปะก็แรงแล้ว
มันเข้าใกล้ไม่ได้อ่ะ
เนี่ยแล้วก็ฟันสดนะครับเข้าไปฟันสดเลยส่วนมากผมเห็นนะต่างชาติเขาว่าอาที่เขามีเนาะเขาเอาเนี่ยไปใช้เป็นผลพานะครับแล้วก็แปลงร่างเป็นพาเราไปเกียนคนโคตรเวอร์นะครับผมบอกเลยนะอะไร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 อ่ะนี่ไงนี่ไงโอ้โหหลบได้งั้นเหรอฮะหลบได้งั้นเหรอตึงเกินนี่ไงโอ้แต่ระยะไกลนี่คือแบบมันแยกออกพอดีนะคุณผู้ชมต้องกะดีๆอ่ะถ้ามันแยกออกนี่คือจบนะไม่ได้ผลเลยถ้ามันแยกออกเฮ้ยนี่ไงเบ่งไม่ตายนะครับแล้วกูจะเงียบทำเพี้ยอะไรวะมึงก็เงียบนะตึงนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรบ้าง วู้วู้ไงคุณผู้ชมนี่ไงตายซะ
โอ้โห
นี่ไงตายซะไหนอยู่ไหนโอ้มันโอ้มัน delay จริงๆนะคุณผู้ชมชอบรู้รู้สึกว่า delay ไหม
ก็นะนิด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 
เปิดยอมเถอะ
โอ้ดู
เอาตาย
ไม่ได้ระยะมันไกลจัดเลย
เรียบร้อยนะครับ
ระยะโคตรไกล
ดาบของเรนโกคุก็แตกนะครับผม
ไม่โดนเลยอ่ะ
สุดยอดมากๆคือโหดเกินนะครับดาบนี้เนี่ยดาบต่อไปมาเลยครับผม
เนี่ย เฮ้ยมันเข้าใกล้ไม่ได้
มาคุณผู้ชมนี่อะไรเนี่ยดาบอะไร
อันนี้ดาบเอ็นม้า
เอ็นมะนะครับผมอ่าเดี๋ยวเอ็นมะเสร็จแล้วก็โยรุเลยเนาะ
ใช่
ก็น่าจะพอแล้วนะครับผมคุณผู้ชมถ้าขาดดาบอะไรไปขออภัยจริงๆครับโอเค
มังกรไม่อัพนะ
อืมมังกรนะครับอันนี้คือใช้มังกรเนาะมาดิ
ใช่มังกรไม่ได้อัพโอ้โหมังกรไม่ได้อัพ
มังกรไม่ได้เอาใช่ไหมกูไม่สน
โอ้น่าเกลียดมากเลย
สนไงกูไม่สนไงดูเบอร์
ระยะโคตรไกล
เนี่ยคุณผู้ชมคือไล่ฟันเลยนะครับเหมือนบอสอะเราเป็นบอสอะ
ใจเย็นดิไททันไททัน
เป็นพวกโรคจิตอะคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยมาดิมาดิคือโกงจริงนะครับผมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะไปหรือเปล่าโอ้ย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 เออนูเปอร์มามาดิเข้าเนื้อนะเข้าเนื้อเลยนะเพื่อนเข้าเนื้อนะเข้าเนื้อนะตาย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 แล้วเหรออู
ว้ามันก็โกงเกิน
้ ใช้พา combo กับ triple blade เอ้ย triple คาตานะนี่คือโหดเลยอะ
เขาไม่ใช่คอมโบนะเขาเรียก
ฮะ triple คาตานะก็มาละ triple Dark Blade นะครับก็คือโหดมากๆนะครับผมนี่ตายไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้ป้าเดี๋ยวเรามาดูกันโยรุ
เขาเรียกคอมโบแล้วแบบนั้นอ่ะ
วี หนึ่ง เอ้ย วี สอง ใช่ไหม vs กับโยรุ วี สาม นั่นเองนะครับโอเคลุยเลย มาคุณผู้ชมครับผมวันนี้ก็แหกปากเยอะแยะนะขออภัยจริงๆคุณผู้ชมครับมันไม่เหมือนคลิปที่เราเนี่ยอัดกันบ่อยๆเนาะ
ใช่เหยียบแล้วไปข้างนอกไหม
อยู่ไปข้างนอกมาดีมาดีมาดี
ไปข้างนอกดีกว่า
ใช่เพราะเราแบบนอตีมันแบบเดิมๆมาใช่ปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเลยละกันมาเลยละกันไม่ต้องรีลงรีลาละละกันเอาเลยละกัน
ฝั่งไหนฝั่งนู้น
มาดีมาดีโยรุ วี หนึ่ง วี วี สองเออ วี สามเนี่ยอุ้ยมั่วไปหมดแล้วคุณผู้ชมเอาเลยละกัน
คนบ้าเหมือนโรคจิตเลย
นี่ โรคจิตไล่ฟันเลยนะใช่ไหมจับโยรุแบบ
ปกติก็โรคจิตอยู่แล้วอ่ะ
อะไรนะกูไม่ไม่ใช่ละ
ปกติก็โรคจิตอยู่แล้วอ่ะ
นี่ไงมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาเดือดมาทรงเดือดมาทรงเดือดวะคุณผู้ชมมาทรงเดือดวะเพื่อมาทรงเดือดนี่ไงอยู่ไม่นิ่งเหรอเด็กดื้อต้องโดนอะไรฮะรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า ตายนะนูเปอร์ นี่ไงนี่ไงเรา
กลัวกลัว
นี่ไงเรา
ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่ไงนี่ไงเรา นี่ไง นี่ไงพลาดว่ะคุณผู้ชมเอามาอีกรอบนะเอาใหม่แล้วคือ skill แม่งดีเลยเร็วมากเหมือนกับโยรูธรรมดาเลยคือเวอร์อะโหดจัด รู้ใช่ไหม นั่นไงคือว่าแล้วรู้นะ มาดินี่ไงนี่ไงเราทำอะไรอ่ะ ปิดฉากเลยไหมปิดฉากเลยไหมไก่ลูกไก่อยู่ในกำมือนี่ไงโอ้ไม่ได้นี่ไงโอ้โอ้กูจะตายเอาไอ้ห่าเอ้ย ยากคุณผู้ชมจริงๆนูเปอร์มันจะตายนะเนี่ยถ้าคนเล่นเก่งๆก็น่าจะจบไปแล้วนะแต่ผมเล่นไม่เป็นนะครับโอ้ยเชี่ยไม่สูสีเฉยจริงๆไม่สูสีหรอกผมเล่นโง่เองคุณผู้ชมขออภัยจริงๆผมไม่โดนเองเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหผมตายว่ะเดี๋ยวนะกูจะแพ้เหรอเดี๋ยวอยู่ที่ฝีมือด้วยนะคุณผู้ชมนี่เราจริงระดับแรงอยู่เลยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นปะถ้าโดนก็คือจะตายได้อ่ะอุ้ยหันหน้าไปแล้วนะเฮ้ยนูเปอร์อยากชนะผมว่ะไหนๆก็ไหนๆมาใช้ผลบ่อยเลย
อู้ แรง ดาบแรงดาบโหด โอ้ยออกไปไกลเลย
โอ้ยปิงตายแน่ๆเลยผมอะเฮ้ยนูเปอร์เอาเรื่องว่ะเฮ้ยคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ที่คนนะครับคุณผู้ชมโอ้โหกูโดนคอมเมนต์ด่าแน่ๆเลยโหมึงเกียวรูวีสามนะพี่อ้นสู้ไม่ได้เหรอวะอย่างเงี้ยโอ้โหงงเลยอุ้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 ยยังไงนูเปอร์ยังไง
อุ้ยแปลงร่างแล้วหนีก่อน อย่าเข้ามา กลัวนะเนี่ยกลัวนะ
นี่ไง จะตายเอานูเปอร์เอาเอานูเปอร์
ระยะโคตรไกลอ่ะไอ้ท่าท่าพุ่งอ่ะ
อะไร นี่ไง
มั่วหมดอู้
ตาย
ของโกงอ่ะเนาะ
อ่า แองหน่อยละกัน ก็ชิวๆนะฮะ แองหน่อยละกัน
มาพาหัวบวกของห่วย
โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้กันนะครับผมสำหรับโยรู วี สาม เวสกับทุกดาบที่โหดที่สุดนะครับผมก็ตบไปแล้วครับทุกดาบ ก็เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ก็คือแบบขอบคุณน้องเขาอีกครั้งนะครับที่ให้ยืมรหัสนี้มาเพราะว่าจริงๆผมจ่ายนะครับเออจ่ายเอาง่ายจ่ายนะครับก็ขอบคุณจริงๆโอเคผมต้องไปแล้วกันนะครับเจอกันครับคุณผู้ชมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายผม see you คุณผู้ชมจุ๊บๆ